นี่เป็นภาพของแม่ค้ากำลัง burn ไฟราดซอสช่ำๆใส่ซูชิตาสวดคำใหญ่คำโตที่นำมาวางขายภายในตลาดนัดต้นยางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์โดยแม่ค้าที่ทำซูชิตาสวดขายได้กล่าวว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าซูชิตาสวดเนื่องจากทำซูชิคำใหญ่คำโตทานแล้วเต็มปากเต็มคำและที่สำคัญก็คือการพิถีพิถันในขั้นตอนการทำทุกขั้นตอนมีทั้ง burn ไฟราดซอสเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของกลิ่นหอมของซอสซึ่งจะเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับซูชิอีกด้วยซึ่งก็มีหลายหน้าให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อโดยซูชิตาสวดคำใหญ่คำโตนี้ขายในราคาชิ้นละห้าบาทโดยตนก็จะขายในตลาดนัดต้นยางทุกวันศุกร์ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปขายที่ตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดมหาสารคามซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องทำให้ขายหมดเกือบตลอดซึ่งจากที่ขายซูชิตาสวดเป็นอาชีพเสริมจากการทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้มาเป็นอาชีพที่สร้างรายได้หลักให้กับครอบครัวไปแล้วครับ
ซูชิตาสวดค่ะ
อ๋อตาสวดอ๋อครับเป็นหยังคือว่าตาสวด
ค่ะ หน้าใหญ่คำใหญ่ค่ะ
อ๋อไหนไงครับไง
ค่ะ กินแล้วเต็มปากเต็มคำค่ะ
โอ้ ครับเมื่อกี้ผมเฮ็ดเออยังพิเศษเห็นเห็นมีพ่นไฟใส่เพิ่นน้ำไหม
อ่า ใช่ค่ะ เป็นแบบ burn ไฟราดซอสค่ะ
อ๋อเบิร์นไฟลาดซอส
ค่ะ ราดซอสฉ่ำๆใช่ค่ะ
อ๋อซอสซ้ำๆมันเถอะ เอาเราเป็นไงมันเขาจะเพิ่มความความอร่อยอร่อยแบบไหนจังใดครับที่เฮ็ดจังซั่น
ให้ความเข้มข้นและมีกลิ่นหอมของซอสค่ะ เวลาซอสถูกไฟร้อนๆและปูอัด
อ๋อ ครับ
burn ไฟร้อนๆ ก็จะมีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยค่ะ
อ๋อเป็นเป็นสูตรเด็ดเป็นสูตรเด็ดของทางร้านอ
ใช่ค่ะ สูตรเด็ดขอืงทางร้านค่ะ
ม อ๋อครับครับทำทำอย่างนั้นทุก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 ชนิดไหมครับทุกหน้าไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกหน้า
อ๋อ ครับครับครับมีหน้าอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
ปูอัด burn ไฟ โบโลน่า burn ไฟ และเบคอน burn ไฟค่ะ
ครับ สวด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 แบบนี้อ้าวสิ้นเท่าไหร่
ห้าบาททุกชิ้นทุกคำเลยค่ะสิบแถมหนึ่งจ้า
เฮ้
ใช่ค่ะใช่
สวดป่านนี้สิ้นละห้าบาท
ใช่ค่ะ ถึงได้ซูชิตาสวดค่ะ
โอ้ บ่แม่นวางไว้แป๊บเดียวใครหมดดิสนะคือจังไหน
ใช่ค่ะ
บ่ได้เศร้ามือเลยวะดิ
การันตีค่ะ
อ๋อกันเลย
ข้าวนุ่มๆ หอมๆ ค่ะ
อ๋อครับก็คือกระบวนการในการผสมเฮ็ดนาเฮ็ดหยังนี่ก็เอาลุยนี่ก็
ใช่
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเห็นเห็นเลยวะดิ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ข้าวที่ปรุงเองค่ะน้ำปรุง
ครับครับ ครับเป็นยังไงครับมาขายที่ตลาดต้นยางเรา
จะบอกว่าสุดยอดที่สุดเลยค่ะ <laughs> จากอาชีพเสริมรู้สึกว่าจะโดดเด่นกว่าอาชีพประจำเลยค่ะ
อ๋อครับครับครับ อ๋ออาชีพประจำคืออะไรครับเนี่ย
อ่า เป็นลูกจ้างชั่วคราวค่ะ
อ๋อเป็นลูกจ้าง
เป็น nurse aide โรงพยาบาลยางตลาดค่ะ
อ๋อลูกจ้างในโรงพยาบาลยางตลาดเนาะ
ใช่
ครับแต่ทีนี้ก็มาขายเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
ครับครับอาชีพเสริมนี่ก็คือทุกวันศุกร์
ใช่ค่ะทุกวัน
แล้วแล้ววันอื่นๆเราขายตอนนอกเวลาไหมฮะ
อ่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ วันหยุดราชการคือตลาดไนท์บาซ่าสารคามค่ะ
อ๋อตลาดไหนบาซ่าก็ไปอ๋อครับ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 
จะขายเป็นข้าวปั้น ที่โดดเด่นกว่าหน้า
อ๋อ
burn ก็คือจะเป็นข้าวปั้นค่ะ ของสูตรทางร้าน
อ๋อเขา อ๋อข้าวปั้นไหนเอาหยิบหยิบให้ดูหน่อยฮะข้าวปั้นฮะให้ดูหน่อย
นำเสนอข้าวปั้นค่ะชิ้นละยี่สิบบาท ข้าวปั้นจะมีหลายหน้านะคะ
ทำเองหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำเองค่ะยี่สิบทุกคำทุกหน้าเลยจ้ะ
อืมยี่สิบบาททุกคำทุกหน้า
ยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อครับครับ
ข้าวนุ่มๆค่ะ
ครับครับตอนตอนนี้กำลังจะกลายเป็นอาชีพหลักแล้วใช่ไหมครับ
กำลังค่ะ
<laughs>